คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั้น อะไรพวกเราลองอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนเวลาเย็นๆแบบนี้ได้เวลามาสนุกกับพี่ป้อนในรายการคิดสนุก วันนี้นะคะเราจะมาสนุกกับการตั้งคำถามไปด้วยกันค่ะสนุกกับคำถามชวนคิดสนุกค่ะวันนี้พี่ป้อนจะชวนทุกๆคนตั้งคำถามในหมวดของผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ถ้าพูดถึงผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเด็กๆคงจะนึกถึงส้มกันใช่ไหมคะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าส้มเนี่ยไม่ใช่ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดยังมีผลไม้อีกหลายชนิดเลยที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถ้าเทียบปริมาณน้ำหนักที่เท่ากันจะเป็นอะไรเด็กๆติดตามดูในรายการคิดสนุกวันนี้ได้เลยค่ะเด็กๆจะได้รู้แน่นอนและครอบครัวของสมาชิกคิดสนุกที่จะมาตั้งคำถามกับพี่ฟ้อนในวันนี้ก็คือ
สวัสดีค่ะน้องกรีนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะน้องกรีน วันนี้นะคะเราจะมาตั้งคำถามในหมวดของผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงแต่ก่อนจะตั้งคำถามขอตัวอย่างผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
มะละกอค่ะฝรั่ง
มะละกอฝรั่ง
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่
ลิ้นจี่ค่ะ
ลิ้นจี่ใช่เลยค่ะวิตามินซีเนี่ยมีอยู่ในผลไม้หลายชนิดเลยแต่จะใช่ผลไม้ปริศนาในวันนี้หรือเปล่าต้องเก็บข้อมูลจากคำถามนะคะ ขอคำถามที่1เลยค่ะ
ผลไม้นี้ตอนสุกมีสีส้มใช่หรือไม่
ตอนสุกจะเป็นสีส้มส้มแดงแดงใช่เลยค่ะ ปิ้งปอง ขอคำถามต่อไปค่ะ
ผลไม้นี้ มีเม็ดเยอะใช่หรือไม่
ผลไม้นี้มีเมล็ดเยอะใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ ปิ้งปอง เย้ ขอคำถามที่3ค่ะ
ผลไม้นี้เวลาปอกออกมาต้องเอาเมล็ดออกมาด้วยใช่หรือไม่
ใช่เลยค่ะ ปิ้งปอง จะเป็นผลไม้อะไรนะ ยิ่งเราตั้งคำถามได้เยอะ แสดงว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราจะตอบคืออะไรค่ะ ขอคำถามเลยค่ะ
ผลไม้นี้สามารถทำส้มตำได้ใช่หรือไม่
ใช่เลยค่ะ ผลไม้นี้เนี่ยเอามาทำส้มตำได้เลย เอามาทำตอนดิบๆนะคะ และคำถามสุดท้ายค่ะ
ผลไม้ นี้ คือมะละกอใช่หรือไม่
น้องกรีนไม่ถามแล้วขอตอบเลย ผลไม้ชนิดนี้คือมะละกอ ใช่เลยค่ะ โอ้โห เยี่ยมมากๆเลย น้องกรีนรู้จากคำถามไหนคะว่าคือมะละกอ
ผลไม้ นี้มีเม็ดเยอะใช่หรือไม่
รู้จักคำถามนี้ว่าผลไม้นี้มีเมล็ดเยอะใช่หรือไม่นั่นเอง ถ้าพี่ฟอนขอ อาหารที่ใช้มะละกอเป็นวัตถุดิบเนี่ยยกตัวอย่างให้พี่ฟอนฟังได้ไหมคะน้องกรีนกับคุณแม่ นอกจากส้มตำแล้วมีอะไรอีก คุณแม่ตอบส้มตำมาแล้ว
แกงส้มค่ะ
แกงส้มใช่แกงส้มก็ใส่มะละกอได้ มีอะไรอีกไหมคะ
สลัดได้ไหมคะ
สลัดได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มะละกอเป็นผลไม้ที่กินได้ทั้งตอนดิบแล้วก็ตอนสุก และมีวิตามินซีสูงอีกด้วย วันนี้ขอบคุณคุณแม่กับน้องกรีนมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมกันตั้งคำถามมาสนุกด้วยกันในวันนี้วันหลังมาสนุกกันใหม่นะคะ
ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เด็กๆทางบ้านค่ะมะละกอก็เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงค่ะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับส้มนะคะ น้อยกว่าส้มหน่อยหนึ่งค่ะ พี่ฟอนว่าเดี๋ยวพวกเรามาตั้งคำถามกันต่อในหมวดเดิมเลยค่ะ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เด็กๆทางบ้านพร้อมไหม และครอบครัวของสมาชิกคิดสนุกอีกหนึ่งครอบครัวที่จะมาตั้งคำถามกับพี่ฟอนในวันนี้ก็คือ
ครอบครัวน้องไอริสค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะน้องไอริส
สวัสดีค่ะพี่ฟอน
พร้อมตั้งคำถามกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาตั้งคำถามในหมวดของผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เมื่อสักครู่นี้ได้เล่นเกมตามกันไปหรือเปล่าคะ
ตามค่ะ
ตอบได้ไหมว่าเป็นมะละกอ
ตอบได้ค่ะ
โอ้โห แน่นอนอยู่แล้ว โอเคค่ะ งั้นไม่รอช้า เรามาตั้งคำถามกันเลยค่ะ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่ไม่ใช่มะละกอนะ มาขอคำถามแรกค่ะ
ผลไม้ชนิดนี้มีเปลือกสีเขียวใช่หรือไม่คะ
ผลไม้ชนิดนี้มีเปลือกสีเขียว ใช่ค่ะ <laughs> ปิ๊งปอง ขอคำถามที่สองค่ะ
ผลไม้ชนิดนี้เนื้อข้างในมีสีขาวใช่หรือไม่คะ
เนื้อข้างในมีสีขาว ใช่หรือเปล่านะ ปิ๊งปอง ใช่ค่ะ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เปลือกเป็นสีเขียว ข้างในเป็นสีขาว จะเป็นอะไรได้บ้างนะ ขอคำถามต่อไปเลยค่ะ
ผลไม้ชนิดนี้มีเมล็ดสีออกจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนใช่หรือไม่ครับ
เมล็ดจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ใช่หรือไม่ ใช่เลยค่ะ ปิ๊งปอง โอ้โห ต้องรู้แล้วแน่ๆเลย แต่ขอท้าทายให้ตั้งคำถามกันเยอะๆเลยนะคะ ขอคำถามต่อไปค่ะ
โอเค ผลไม้ชนิดนี้นิยมทำกับพริกเกลือใช่หรือไม่คะ
ผลไม้ชนิดนี้นิยมกินกับพริกเกลือ ใช่เลยค่ะ
เย้
แต่กินเปล่าๆก็อร่อยนะ กินแต่ผลไม้อย่างเดียวก็อร่อยเลย ขอคำถามต่อไปค่ะ
ผลไม้ชนิดนี้บางครั้งได้เรียกชื่อชาวต่างชาติใช่หรือไม่คะ
โอ้โห อยากจะพูดคำนั้นออกมาเลย ถือว่าปิ๊งปองใช่ค่ะ ไอริสคะ คุณพ่อคะ พี่ฟอนนับ 1 2 3 แล้วตอบพร้อมกันเลยนะ 1 2 3
ค่ะ
ฝรั่งค่ะ
ฝรั่งครับ
ฝรั่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ โอ้โห ขอย้อนกลับไปไอริสกับคุณพ่อรู้ตั้งแต่คำถามไหนคะว่าเป็นฝรั่ง
เพราะว่าผลไม้ชนิดนี้เนื้อข้างในมีสีขาวค่ะ
แล้วคุณพ่อล่ะคะ คุณพ่อมั่นใจที่คำถามไหน
ผลไม้ชนิดนี้นี่นิยมทานกับพวกพริกเกลืออย่างเงี้ยครับ
อื
อื
ม
ใช่เลย
ใช่พอเราได้ข้อมูลเรื่อยๆเนาะยิ่งมั่นใจตั้งคำถามเก่งกันมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะพี่ฟ้อนมี5อันดับเอา6เลยดีกว่า6อันดับผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาฝากด้วยค่ะอันดับแรกเนี่ยถ้าตามงานวิจัยนี้นะคะอันดับแรกก็คือฝรั่งค่ะอันดับที่2เนี่ยคือพริกหยวกพริกหยวกเนี่ยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะพอดูงานวิจัยนี้พี่ฟ้อนตกใจเลยโอ้พริกหยวกวิตามินซีสูงด้วยลำดับต่อไปพอจะเดาได้ไหมว่าอะไร
ส้มหรือเปล่าคะ
ยังไม่ใช่ส้มค่ะลำดับถัดไปคือกีวีสตรอเบอรี่แล้วก็ค่อยเป็นส้มค่ะส้มที่เราคิดว่าวิตามินซีสูงจริงๆไม่ได้สูงขนาดนั้นนะคะฝรั่งเนี่ยอันดับ1เลยและอันดับที่6ก็คือมะละกอค่ะ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมีมากมายเลยแล้ว พี่ฟอนว่าไอริสต้องรู้แน่ๆว่าวิตามินซีมีประโยชน์กับร่างกายเรายังไง ไอริสรู้ไหม
วิตามินซี ทำให้ ไม่เลือดไม่ออกค่ะตรงเหยื่อเลือดไม่ออกแล้วก็ฟันด้วยค่ะ
ใช่เลยค่ะวิตามินซีทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงด้วยแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมคอลลาเจนได้ดีดูดซึมโปรตีนได้ดีเป็นวิตามินที่สำคัญมากๆและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือวิตามินซีร่างกายเราสร้างไม่ได้เราได้จากการกินเข้าไปเพราะฉะนั้นเราถึงต้องกินผลไม้ต่างๆกินผลไม้ที่หลากหลายหลากสีอย่ากินเฉพาะผลไม้ที่วิตามินซีสูงนะเพราะว่ากินอย่างเดียวมากๆก็ไม่ดีต้องกินแบบหลากหลายร่างกายของเราจะได้แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณพ่อแล้วก็ขอบคุณน้องไอริสมากๆเลยค่ะที่มาตั้งคำถามชวนคิดสนุกกับพี่ฟอนนะคะวันหลังมาสนุกด้วยกันใหม่นะคะ
ยินดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ฟอน
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เด็กๆทางบ้านคะวันนี้เราก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงไปถึง2ชนิดด้วยกันต่อไปนะคะพี่ฟอนจะชวนให้ทุกๆคนมาผ่อนคลายสายตาไปพร้อมๆกันค่ะวันวันหนึ่งเราใช้ดวงตาของเราเยอะเหลือเกินมาผ่อนคลายดวงตากันหน่อยดีกว่าเริ่มจากนิ้วสองนิ้วเคาะที่หัวคิ้วไปที่คิ้วถึงหางคิ้วเคาะไปเคาะมาเคาะเบาๆนะคะ จะหลับตาก็ได้นะแล้วก็มาเคาะที่ใต้ตาค่ะ นี่ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตา กระตุ้นต่อมน้ำตา ทำให้ตาไม่แห้งนะคะ ผ่อนคลายดวงตาไปแล้วพี่ฟอนก็จะชวนให้เด็กๆไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันกันค่ะวันนี้นะคะมีเด็กที่น่ารักมากๆเลยมาพูดเรื่องครอบครัวของฉันจะเป็นใครนั้นไปดูด้วยกันเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ น้องเปโซค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 278 ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องปรินเซสค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 797 ค่ะ ครอบครัวของเรามีสมาชิกทั้งหมด 4 คนค่ะ มีพ่อ แม่ พี่ และหนูเองค่ะ พวกเราชอบเล่นทำอาหารกันมาก ๆ เลยค่ะ ฮัลโหล เป็นยังไงล่ะคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมคะ แล้วครอบครัวของเพื่อนๆล่ะคะ มีกิจกรรมอะไรกันมั่ง อย่าลืมมาเล่าให้พวกเราฟังกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกเปโซหมายเลข 278 และ Princess 797 มาก ๆ เลยค่ะ เป็นพี่น้องที่น่ารักมาก ๆ เลย และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ แต่พี่ฟอนจะกลับมาสนุกกับเด็กๆ ที่นี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 อย่าลืมกลับมาสนุกด้วยกันทุกวันเลยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้พี่ฟอนขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย